คือ ครูบาอาจารย์ ที่ท่าน ได้ทำคุณไว้ให้กับเรา ในการก่อน ซึ่งในที่นี้ก็มีองค์หลวงพ่อ เป็นปฐมเจ้าวาด วัดศรีรัตนธรรมาราม แล้วก็ทำบุญอุทิศ ถวายให้กับท่าน เราเป็นอดีต เจ้าวาดอดีตรักษาการเจ้าวาด ตอนนี้ อาตมาภาพพระอาจารย์มาเป็นเจ้าวาด ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่เป็นเจ้าวาด พอมาตอนนี้เป็นเจ้าวาด ต่อไปก็จะเป็นอดีตเจ้าวาด <laughs> มันเป็นสัจธรรม ไม่ต้องเป็นของ ที่ต้องทำนาย หรือว่าไม่ต้องไปดูหมอดูดวงอะไร แต่เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เขาเรียกว่าสัจธรรม ยังไงคำว่าอดีตเจ้าวาดก็ต้องมีนะฮะ ทุกอย่างนะพระเจ้าท่านยังตรัส เมื่อมันมีเกิดขึ้น มีดำรงอยู่แล้วก็ หมดไป เหมือนเรามนุษย์ทุกคนอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยเราเกิดขึ้นมา เราดำรงความเป็นมนุษย์ ต่อไปแล้วก็จะเป็น อดีตนะ <laughs> อดีตมนุษย์ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่า สรรพสิ่งทั้งหลาย ย่อม เป็นไปตามธรรมชาติเรียกว่าสัจธรรมที่พระเจ้าได้ตรัส ท่านจึงบอกว่ายะธัมมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปเดถะ เราไม่ประมาท ในวัยไม่ประมาทในชีวิต ที่กำลังดำเนินไป เมื่อไม่ประมาททำยังไงก็ขวนขวาย ประกอบคุณงามความดีประกอบประโยชน์ ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเราและบุคคลอื่น ก็ชื่อว่า เราไม่ประมาท แล้วทีนี้อะไรที่เป็นความดีอะไรที่เป็นประโยชน์เราก็ทำ ถ้าเราคิดอย่างนั้น เราเอาธรรมะเข้าสู่ใจสม่ำเสมอคิดพิจารณาอยู่อย่างนั้นเนี่ย เวลาเราทุกข์ใจเวลาเราไม่สบายใจ เราก็พิจารณาอย่างนั้น มันก็จะทำให้เราไม่เสียเวลา ในชีวิตที่ผ่านไป ทุกวันทุกวันทุกวันทุกวินาทีที่ผ่านไปก็จะไม่เสียเวลา เมื่อไม่เสียเวลา เราก็จะทำทุกวินาทีให้มีคุณค่า ตอนที่หลวงปู่มั่น หลวงพ่อท่าน เดินทางไปพบหลวงปู่มั่นครั้งแรก ที่จังหวัดสกลนคร เดินทางจาก จังหวัดจันทบุรี ไปยังสกลนคร หลวงปู่มั่นสอนหลวงพ่อเรื่องของ กำลังใจหรือว่าพลังใจ จึงมาพิจารณาดูว่ามนุษย์เราเนี่ย มีอยู่สองอย่างคือกายแล้วก็จิต กายเนี่ยแล้วก็บำรุงรักษา ด้วยอาหารด้วยเครื่องนุ่งห่มด้วยยารักษาโรค ด้วยอะไรต่างๆที่เราดูแลรักษากายของเรา แต่ว่าใจเนี่ยต้องดูแลด้วย พลังใจหรือว่ากำลังใจ พิจารณาลึกเข้าไปอีกว่า เมื่อใจเราเนี่ย ต้องดูแลต้องบำรุงด้วยกำลังของใจ อะไรที่จะ ส่งเสริมสนับสนุนเพิ่มพูนซึ่งกำลังใจให้เกิดขึ้นกับใจเรา สุดท้ายแล้วก็มาดูที่เราแล้วทีนี้ว่า ไม่มีอะไรที่จะเพิ่มกำลังใจให้เราได้ นอกจากตัวของเรา ตัวของเราเอง เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถึงแม้ว่า สิ่งรอบข้างที่เป็นวัตถุ หรือว่าบุคคลที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยจะเพิ่มกำลังใจให้เราดีแค่ไหน มันไม่รับ ใจก็ไม่มีความสุขไม่มีพลัง อะไรว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็น ส่วนสนับสนุน โดยรอบที่จะ กระตุ้นให้เรามีกำลังใจขึ้นมา การให้คนให้กำลังใจ แต่ว่ากำลังใจที่ดีที่สุด อยู่ที่ไหนก็เพิ่มพูนขึ้นตลอดก็คือการ ตัวของเราเอง ความสุขความทุกข์มันก็เกิดขึ้นในใจในด้วยตัวของเราเอง ด้วยเหตุนี้อะไรที่จะเพิ่มพูนความสุขเพิ่มพูนกำลังใจ นอกจาก ความคิด ของเรา ที่เป็นบวก คือมีทัศนคติที่ดีงาม ที่มีต่อตนเองและคนรอบข้างแล้ว การประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัด พัฒนาจิตเนี่ย ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะเพิ่มพูน ซึ่งกำลังใจหรือพลังใจเข้าสู่ใจของเรา ดังนั้นหลวงปู่มั่นท่านจึง แสดงคำว่ากำลังใจ หรือว่าพลังใจ ให้หลวงพ่อตอนที่ไปเจอท่านครั้งแรก เมื่อเป็นเช่นนั้นนอกจาก ความคิดที่เป็นคิดบวกการมีทัศนคติที่ดีต่อตนเองและคนรอบข้าง การ ไม่ไปหมกมุ่น กับอารมณ์ที่มัน เป็นด้านลบ ที่จะเพิ่ม ที่จะลดซึ่งกำลังใจของเราแล้วเนี่ย การพัฒนาจิตหรือว่าการทำสมาธิ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ เพิ่มกำลังใจของเรา ทีนี้อะไรที่จะ พัฒนาจิตของเราได้ก็คือการทำสมาธิ ท่านจึงว่าการนึกพุทโธ การนึกบริกรรมการทำสมาธิ เพื่อเคลียร์อารมณ์ ที่ เข้ามาสู่ใจของเรา เมื่ออารมณ์ได้เคลียร์ไปแล้ว จิตของเราก็เป็นหนึ่งจิตของเราก็สงบ เมื่อจิตของเราเป็นหนึ่งจิตของเราสงบ พลังก็เกิดขึ้น ซึ่งภายหลังหลวงพ่อท่านใช้คำว่าพลังจิต เมื่อมีพลังจิตเกิดขึ้นในใจของเรา อะไรที่เข้ามากระทบก็ไม่สามารถที่จะบั่นทอนซึ่งกำลังใจของเรา พลังเมื่อเกิดขึ้นในใจของเรากำลังแห่งจิตก็เพิ่มพูนขึ้น ที่จะ ระงับยับยั้งสิ่งที่เข้ามากระทบ ที่เป็นเหตุแห่งความลด บั่นทอนซึ่งกำลังใจของเราได้ มนุษย์ทุกคนเนี่ยญาติโยมทุกคนที่นั่งตรงนี้หรือกำลังฟังอาตมาอยู่เนี่ย เราทุกคนล้วนมีใจ เราทุกคนล้วนมีความคิดเราทุกคนล้วนมีอารมณ์เราทุกคนล้วนมีสมาธิ ที่เป็นโดยธรรมชาติที่เกิดมาพร้อมกับความเป็นมนุษย์ของเราทุกคน แต่ว่าทำยังไงที่เราจะพัฒนา ความ ที่สมาธิหรือว่าแนวความคิดอารมณ์ที่เป็นโดยธรรมชาติของความเป็นมนุษย์นี่ให้พัฒนาขึ้น ก็มาฝึกหัดมาพัฒนา มาสร้างพลังให้กับใจของเรา เมื่อทำอย่างนั้นได้แล้วความสุขก็เกิดขึ้นในใจ พลังจิตก็เกิดขึ้นในใจ กำลังก็เกิดขึ้นในใจความคิดที่เป็นบวกความคิดที่ดีทัศนคติ ที่ดึงชักนำไปในด้านที่ดีก็จะเกิดขึ้นในใจของเรา อยู่ที่ไหนเราก็มีความสุข โดยไม่ต้องอาศัยอามิส สิ่งรอบข้าง วัตถุต่างๆที่มา ทำให้เรามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยตัวของเราเองได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเพิ่มสิ่งเหล่านี้เพิ่มพลังจิตจิตใจที่แข็งแกร่งเข้าสู่ใจของเรา ดังนั้นเราท่านทั้งหลายญาติโยมสาธุชน ก็ให้อยากจะให้เห็นความสำคัญด้านการพัฒนาจิต ตามแนวทางที่หลวงพ่อ หลวงปู่ท่านอบรม แนะนำพร่ำสอน และเราท่านทั้งหลายก็ ทำซึ่งความดีงามให้เกิดขึ้นประพฤติปฏิบัติ ทำบุญใส่บาตรเนี่ยมาที่วัดศรีรัตนธรรมารามก็ได้ <laughs> ก็จะมีทุกวัน ทำบุญใส่บาตรมีโอกาสที่สำคัญก็มา หลวงพ่อท่านก็ อยากจะให้เป็น สถานที่สำคัญในการสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนา พระอาจารย์จึงบอกโยมว่า เมื่อได้เป็นเจ้าวาด อาวาสก็คือหน้าที่ ที่จะปกครองดูแล วัดวาอารามพระภิกษุสามเณรให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ยังบอกโยมมันไม่ใช่คำที่หรูหราหรือว่าดูโก้คำว่าเจ้าวาด แต่ว่า ได้มาพร้อมกับหน้าที่ความรับผิดชอบ ครั้งที่หลวงปู่มั่นครั้งที่หลวงปู่กงมากับหลวงพ่อวิริยัง เดินทางไปหาหลวงปู่มั่นหลวงปู่กงมาท่านลาจากเจ้าอาวาสวัดไทรงาม เดินออกจากวัดไทรงามไป ท่าน นั่งพักแล้วก็เล่าเรื่องให้หลวงพ่อฟัง ว่า คำว่าเจ้าเนี่ย เปรียบเสมือนนายพราน ที่เข้าไปในป่า พอเข้าไปในป่าแล้วก็ไปเจอหมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง หมีมันก็จะตะครุบนายพราน นายพรานก็ ทำยังไง ก็ จับมือหมีเอาไว้กอดขอนไม้แล้วก็จับมือหมีเอาไว้ จับไว้ทำไมเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยเนี่ยมันตะครุบทำร้ายฆ่าตาย ต้องจับไว้อย่างนั้นจับมือหมีเอาไว้อย่างนั้น ปล่อยก็ไม่ได้ปล่อยตัวเองก็ตายเลือกเอาว่าจะจับหรือจะปล่อย พอจับไว้อย่างนั้นก็มีคนคนหนึ่งเดินมา คนคนหนึ่งเดินมา แล้วนายพรานที่จับมือหมีคนนั้นก็ตะโกนเรียกบอกว่ามานี่มานี่ มาจับอันนี้ไว้หน่อย หมายว่าจับมือหมีนะ ไอ้คนนั้นก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรก็มาจับต่อ พอจับแล้วนายพรานนี่ก็ปล่อยมือหมีแล้วก็เดินสบาย เดินไป คนที่ อันตรายต่อก็ไอ้คนที่จับต่อ หลวงปู่กงมาท่านเปรียบเทียบบอกว่าเหมือนท่านเนี่ย ท่านลาจากเจ้าอาวาสวัดไทรงาม แล้วไปหาพาหลวงพ่อไปหาหลวงปู่มั่น เปรียบเสมือนท่านปล่อยมือหมี ปล่อยมือหมี ใครมารับ มาจับมือหมีต่อคนนั้นก็ ต้องจับต่อ อันนี้พระอาจารย์เล่าให้ฟัง ดังนั้น ให้คิดอย่างนั้นว่าการ สนองงานพระศาสนาใช้งานสานต่องานหลวงพ่อก็ช่วยกัน ญาติโยมพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาก็ ช่วยกันคนละไม้คนละมือให้การงานสำเร็จตามเจตนาที่ตั้งใจไว้ หนึ่งวันนี้ก็ได้มาปฏิสันถาร ญาติโยมทุกท่านอนุโมทนา สาธุการในบุญในกุศลที่ทุกท่านได้ทำ เสร็จแล้วพระอาจารย์จะไป เปิด เป็นประธานเปิดสาขา สถาบันพลังจิตานุภาพ กระทรวงสาธารณสุข เปิดป้ายเจิมป้าย ก็คิดอยู่แต่ก่อน ปกติเนี่ยหลวงพ่อจะเป็นคนทำ ไม่ว่าจะเจิมป้ายสาขาเปิดป้ายสาขา สถาบัน เคยแต่ไปตามท่าน เดินตามไปที่ต่างๆต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้าง พอมาถึงข่าวนี้ก็เป็นหน้าที่เรา ที่จะทำหน้าที่แทนหลวงพ่อ ท่านไม่ ได้ มีสังขารที่จะมา เจิมมาเปิดมาทำเหมือนแต่ก่อน ก็เป็นหน้าที่ศิษย์ที่จะ สนองงานตามเจตนาปารภปฏิปทาความตั้งใจของท่าน ที่จะให้สำเร็จแล้วก็ดำเนินไป เหมือนเราท่านทั้งหลายอันไหนที่เราพอช่วยได้เราพอทำได้ก็ทำ ถือว่าทำบูชาคุณถวายคุณแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถึงท่านจะล่วงลับดับขันไปแล้วเราก็ทำถวาย ได้กตัญญูกตเวทิตาธรรมที่อยู่ในใจของเรา ดังนั้นก็ ตั้งแต่ หลวงพ่อมรณภาพตั้งแต่ท่านนั้นมาก็ยังไม่ได้ทำพิธีเปิดสาขา วันนี้วันแรก ที่กระทรวงสาธารณสุข ดังนั้นก็อนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกท่านขอบุญกุศล ความดีที่ทุกท่านได้ปฏิบัติ ปกปักรักษาให้ท่านเจริญ ในธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญ ในการประพฤติปฏิบัติ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ